ห้ามงงนะอ๋อเจ้า เปิดตารางออกอากาศพรหมลิขิตของทางช่อง สาม ค่ะ ใกล้จะลงจอให้แฟนๆได้รับชมกันแล้วล่ะค่ะ สำหรับภาคต่อของละครที่เคยสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆทั้งประเทศมาแล้ว อย่างบุพเพสันนิวาส โดยภาคต่อนี้จะใช้ชื่อว่าพรหมลิขิตออนแอร์ให้กับทางช่อง สาม นำแสดงโดยพระนางคู่เดิมอย่างพระเอกหนุ่มโป๊ปธนวัฒน์และนางเอกสาวเบลล่ารานีค่ะล่าสุดก็มีตารางออกอากาศของทางช่อง สาม ออกมาให้ได้ติดตามกันแล้วด้วย แต่ต้องจดจำให้ดีค่ะ เพราะวันออกอากาศไม่เหมือนกัน โดยจะเริ่มออนแอร์ตอนแรกในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ ซึ่งเดือนตุลาคมจะออนแอร์ทุกพุธพฤหัสบดี แต่ในเดือนพฤศจิกายนนั้นจะออนแอร์วันจันทร์อังคารพุธค่ะ เอาเป็นว่าอ๋อเจ้าทั้งหลายก็จดจำวันกันให้ดีค่ะ จะได้ไม่พลาดความสนุก เพราะขนนักแสดงช่องสามมากันเพียบเลยล่ะค่ะแถมผู้จัดละครยังบอกว่าไม่ได้ทำดีเท่าเดิม แต่ว่าทำดีกว่าเดิมอีกด้วย แม้คาดหวังสนุกแล้วล่ะค่ะอ๋อเจ้า ทั้งหลายคลายคิวให้มีความว่างแล้วมารอดูพรหมลิขิตพร้อมกันค่ะ